ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
เอาละครับ เกมแรกแล้วกันนะครับที่จะต้องเปิดหัวก่อน
วันพุธ
เจอกับซาอุดิอาระเบียครับพี่บีเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ผมพูดไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว ว่าทีมจากตะวันออกกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามนะครับ ถ้าเล่นที่อื่นนะเฉยๆ
ค่ะ
ไม่เท่าไหร่ฮะสามารถเราสามารถที่จะชนะได้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขากลับไปเล่นในดินแดนอาหรับบ้านของเขาด้วยสภาพอากาศที่คุ้นเคยนะครับด้วยบรรยากาศต่างๆที่คุ้นเคยเนี่ยพวกนี้จะกลายเป็นสิงห์ทะเลทรายหรือพยัคฆ์ติดปีกติดปีกขึ้นมาทันที
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราอย่าไปวัดเอาเกมอุ่นเครื่อง ว่าซาอุอุ่นเครื่องไม่ดีโดนอิรักยิงเท่านั้นเท่านี้มันบางทีไม่ได้บางทีเขาอาจจะมีการลวง ส่งผู้เล่นที่ยังไม่เต็มศักยภาพเนี่ยเป็นแค่เกมทดลองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้ที่เราจะเล่นกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราต้องเริ่มต้นด้วยการเล่นที่รัดกุมพอสมควรเพราะว่าในลักษณะการเล่นฟุตบอลของซาอุหรือทีมจากอาหรับเนี่ยเขาจะใช้การโจมตีเร็วตั้งแต่เริ่มแรกเลยเป่านกหวีดปี๊ดนี่เอาเลย
ค่ะ
นะครับโจมตีอย่างรวดเร็วเลยเพราะนั้นเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทีมไทยต้องเล่นอย่างรัดกุมไว้ก่อนกลางต้องแน่น นะครับและต้องสามารถที่จะปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการเล่นตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลานี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรายังดีที่เรามีกลางที่มีประสบการณ์มากเล่นทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว
ครับ
นะครับก็ ผมมองว่านัดนี้เป็นนัดแรกมันยากเสมอสำหรับทั้งสองทีมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทีมไทยถ้าเล่นได้รัดกุมปรับสถานการณ์ได้มีโอกาสได้หนึ่งคะแนน จากซาอุดิอาระเบีย อย่างน้อยต้องได้หนึ่งคะแนนถ้าเราจะลุ้นเข้ารอบนะ
จะถึงสามไหมพี่บี จะถึงสามไหม
ถึงสามอยู่ที่จังหวะ อยู่ที่จังหวะถ้าตู้ไปตู้มาแล้วเนี่ยแล้วท้ายๆเราได้เนี่ย ก็นั่นคือสามแต้มแต่ว่าถ้าจะมีผลแพ้ชนะมานี่ก็คงเบียดกันไม่เกินลูกหนึ่ง นะครับก็มองว่า
อืม
วิเคราะห์ฟันธงแบบเชียร์เชียร์ชาตินิยมเสมอกันครับคู่นี้ผมให้นัดแรกเนี่ยเสมอกัน
โอ้โฮถ้ามองแบบนี้ก็ข้ามช็อตเกมที่สองเจอกับญี่ปุ่น
นะครับ
ค่ะ
อืม
โอ้โฮ ได้หนึ่งแต้มนี้ อ่ะ สมมุติไปลุ้นกับญี่ปุ่นเนี่ย ก็ต้องมองหนึ่งแต้มเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ไปลุ้น
โอ้โฮเกม
แล้ว
สาม
สุดท้าย
ก็ดูว่าเกมที่ญี่ปุ่น
คะแนนกับเกาหลีเหนือ
โอ้โฮ
เล่นกับเกาหลีเหนือเนี่ย
ครับ
มันออกมายังไง
อืม
นะครับบอลรุ่น ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็คงไม่ทิ้งกันมากมายนัก
ครับ
นะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
คือถ้า ใช่แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติญี่ปุ่นเขายิงขาดกระจุย
อืม
มันก็เป็นเรื่องดีที่ว่า อ่ะ จะได้รู้ไปเลยว่าเราก็ต้องยันกับญี่ปุ่นหนึ่งให้ได้หนึ่งคะแนนแล้วก็ไปเอาสามคะแนนเกาหลีเหนือให้ได้
ถูก ถูก ก็ห้าคะแนน
ครับ
อย่างที่ซิโก้อยากจะได้
ต้องการ
แล้วเจคิดว่าไงอ่ะ
โอ้ ถ้าเป็นมุมผมก็คือ
ถามว่าทัศนะ
ผม ผม ถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดได้สามคะแนนกับซาอุดิอาระเบียก่อน มันก็จะง่ายในเกมต่อไป แต่ถ้าเกิดมองอย่างที่พี่บีเนี่ย
ถูก
มันไม่ มันไม่ผิดเลย
ถ้าสามแต้มจากซาอุดิอาระเบียนะผมฟันธงไทยเข้ารอบแน่นอน
ค่ะ
เออ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
เข้ารอบต่อไปเลย
ครับ
นะครับแต่ถ้าได้หนึ่งแต้มก็ยังจะต้องก็ยังดีแต่ถ้าแพ้โอ้โหริบหรี่เลยครับ
เหนื่อยหน่อย <chuckles> ถ้า
อืม
กำลังใจก็ไม่มีด้วยนะ
แพ้ดี ยากเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับแต่ว่าต้องเชียร์ถามว่าเล่นแล้วต่ำมาตรฐานไหมเด็กชุดนี้ไม่ต่ำมาตรฐานแล้วครับ
นะครับ
แต่ว่าคะแนนมันเป็นมันเป็นสิ่งที่พาเข้ารอบดังนั้นเนี่ยเล่นดีแต่ไม่มีคะแนน
เออ
มันก็ต้องกลับบ้าน
ก็พุธนี้ห้าทุ่มครึ่งก็ส่งกำลังใจ
เราเลิกพูดนะฮะโอ้เล่นดีน่าเสียดายเล่นดีแต่ไม่มีแต้มเลิกพูดได้ละ
ครับ อ่า
เอาเล่นไม่ดีก็ได้แต่ขอให้มีคะแนนครับกับเกมนัดแรกครับ
ใช่ครับ อ่า <laughs> ว่ากัน
อืม
ครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์